เวลาลูกไปเรียนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีห้องที่เขาก็จะไม่ได้ดูแลเรื่องเตียงเรื่องอะไรอย่างนี้นะ มันจะเป็นฟูกเล็กๆ นอนแล้วแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้
อยากจะโชว์ห้องน้ำมากเลยค่ะห้องน้ำก็สวยมากนะคะ
คุณจะอยู่คล้ายๆกับคุณอยู่คอนโดเลยนะ พี่ว่าโอเคนะดูพื้นดิ ดูพื้นก็โอเค ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลย
ทำน้ำอุ่นให้ใช่ค่ะ
มีตู้เย็น มี อุ้ยโอเค สวยค่ะ ห้องน้ำก็สวย แบบใช้ได้เลย โอเคเลยแบบ
ใช่ค่ะ
ลงตัวลงตัว แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะ นี
ตู้เสื้อ่ผ้าแบบสูงมากข้างบนก็ใช้เก็บผ้านวมเก็บผ้าห่มได้เลยสบายค่ะ
อ๋อ มีหมงมีหมอน
ลูกเข้าไปเล่นซ่อนแอบกันในนี้ก็ได้
ผ้าห่มผ้านวม โอเคเลยค่ะ แบบว่า ใช้ได้เลยนะคะ plan ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะหลบให้ค่ะ ใช้ได้เลยนะเนี่ย built-in เรียบร้อยนะคะคือคุณแค่
ใช่ค่ะ
หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะสำหรับ คนทำงานที่ตอนนี้เป็นสตาร์ทอัพเนาะแบบว่าเพิ่งเข้าทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะยังไม่พร้อมใช่ยังไม่พร้อมที่จะซื้อบ้าน
ยังไม่ได้มี plan ซื้อบ้าน แล้วก็มีห้องดีๆ ให้คุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแถวนี้จะใกล้กับโรงพยาบาลเนาะไม่ว่าจะเป็นห้างศรีพรรษาหรือสรรพสิทธิ์หรือจะเป็น
โรงพยาบาลค่ะ
อะไรนะ
อุบลรัตน์ใช่ค่ะ
แถวนี้โรงพยาบาลอุบลรักษ์
ค่ะ
หรือจะเป็นหน่วยงานเอกชนอื่นๆ ก็สามารถที่จะมาอยู่ที่นี่ได้มันมีความ
ใช่ค่ะ โซนนี้เขาเรียกว่าโซนห้วยวังนองซึ่งราคาแบบที่ดินแพงมากค่ะใช่ค่ะ
ส่วนตัวมาก แพงมากใช่ใช่ใช่
ลดเสียงไมค์น้องคนละหนึ่งขีดเลย
ตอนนี้ตากล้องบอกว่าเสียงดังมากใช่ไหมคะ
เสียงดังมากเลยใช่ไหมคะ
หรือว่าดิฉันพูดดังไปคะ
พูดดังไป
คนละ1 ขีดลบไปแล้ว1 ขีด อีกพอหรือยังคะโอเค
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวมาพามาดูอีกห้องหนึ่ง
ดิฉันต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่พูดเสียงดังเกินไป
ใช่ค่ะห้องเนี้ยห้องนี้จะเป็นห้องที่เดี๋ยวชอบโดยส่วนตัวนะคะ
อ๋อ น้องเหมียวจองไว้ใช่ไหมคะ กรณีที่ดิฉันกลับบ้านไม่ได้
ดู เครื่องบินกำลังขึ้นเลย
เย้ น้องพี ได้วิวให้ลูกค้าดูได้ภาพไหมทันไหม
สวยมากได้ภาพไหมคะได้ภาพไหมคะเครื่องบินกำลังขึ้นเลย
โอ้ย แต่ว่าเสียงไม่ได้ถึงที่นี่นะคะ มันไม่มีเสียงเครื่องบินรบกวนนะคะ
เสียงไม่ถึงไม่มีเสียงรบกวน
ใช้ได้เลยนะห้องกว้างดีอ่ะ นี่จะเป็น space เท่ากันทุกห้องเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่อึดอัดนะ ไม่อึดอัด <laughs>
ห้องขนาด ลืมเขียนนะคะ
ห้องเหรอคะห้องขนาดอะไรดีคะ
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ห้อง Studio
อ๋ออันนี้เป็นห้อง
ค่ะ
Studio
เบลชอบเพราะว่าท่านแบบจะถนัดมองทางนี้ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้ามันก็จะมองเห็นน้ำฝั่งนู้นมองดูทีวีฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยชอบห้องนี้มาก
อื ม ค่ะก็คือเขาเซตไว้ให้ว่าห้องนี้โอเค
ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวเปิดไฟให้
พี่เหมียวชอบห้องนี้กรุณารีบมาจองนะคะ
อ่านคอมเมนต์นะครับ
อ่านคอมเมนต์
อุ้ยมีคอมเมนต์มาด้วย
อ่านผมก็ได้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอพี่ก้างอ่านคอมเมนต์ก่อน
ครับ บอสบอกว่ากล้องชัดเจนเลย
กล้องชัดมากใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปถอยใหม่แล้วใช่ไหมคะใช้กล้องนี้ได้เลย
ห้อง ขอบคุณมากนะคะบอสห้องชัดเจนมากกล้องชัดเจนมากส่วนพี่อยู่นะคะห้องกว้างวิว
ปิดเสียงพี่ ปิดเสียงนะครับ
น่าอยู่มากโอ้ยมันโอเคมากเลยนะคะพี่จะบอกให้พี่อยู่มาดูจริงอ่ะกว้างจริงๆนะคะนี่ขนาดแค่เรา ถ่ายให้ดูนะคะไลฟ์ให้ดูมาจริงๆนะจะมีความรู้สึกประทับใจดิฉันประทับใจตั้งแต่ที่นอนนี่นะคะคือมันจะนอนสบายจนลืมที่จะตื่นไปทำงานหรือเปล่าเนี่ยคุณเหมียว
ใช่ค่ะ คัดสรรแต่เรื่องดีๆมาให้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ดูโต๊ะดีไม่ใช่กองแกงนะ
ใช่ค่ะดูผ้าม่านนะคะ เย็บอย่างดีค่ะ เย็บอย่างด
ผ้าม่านีก็กันแดดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูก่อนดูก่อน
เอาเสียงลงอีกคนละหนึ่งขีดครับ
มันเคสยังดังอยู่ใช่ไหมคะ
คือด้วยความที่มันอยู่ใน
มันตื่นเต้นมาก
ไม่ค่ะมันอยู่ในห้องอะค่ะมันเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกไง
อ๋อ
ก็
มันก็เลยกล้องนิดนึงเนาะ
ตอนนี้ได้ยินเสียงดิฉันหรือยังคะ
เราจะลดเสียงเราลงนิดนึงเพราะเราตื่นเต้นกับห้องมากไป
ดิฉัน เดี๋ยวดิฉันจะเอาเป็นเสียงสวยแล้วกันนะคะขอเป็นเสียงสองเลยแล้วกันค่ะ อันนี้นะคะห้องก็จะแบบว่ามีความลงตัว luxury นะคะสมกับที่เรียกว่าอยู่ติด
ใช่
lake view นะคะก็คนสร้างก็ ผู้เจ้าของก็ใส่ใจนะคะใส่ใจในเรื่องนี้แล้วก็รวมถึงการบริการ
ใช่ค่ะ
การที่มี สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพวกคุณนะคะที่จะเข้ามาอยู่นะคะเจ้าของน่ารักนะคะแล้วพี่เหมียวดิฉันให้เวลาคุณนอน2
ขอนอนก่อนเลยได้ไหมคะ ใช่ค่ะ
นาทีค่ะ
2 นาทีใช่ไหมคะ คือแบบเห็นที่นอนแล้วแบบน่านอนมากเลยค่ะ
อันนี้แค่วิวชั้น2
ใช่ค่ะ เราอยากจะขึ้นไปดูชั้น3ไหมคะ หรือว่าเราจะดูแค่นี้
ต้องดูให้หมดสิคะคุณช่างภาพคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณไม่ต้องแบบว่าเดี๋ยวพี่เหมียวเลี้ยงน้ำเปล่าค่ะ
ดูชั้น 3ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
ตามดิฉันมาค่ะ สวยอ่ะ
ใช่ค่ะ ห้องมุมเนี้ยจะเห็นวิวหมดเลยนะคะ ถ้าใครรีบมาก็ต้องรีบจองฝั่งซ้ายมือทันทีตั้งแต่ B1 B2 B3 B4 เนี่ยจะเห็นวิวห้วยวังนองทุกห้องเลยใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะพี่เหมียวบอกว่า
ค่ะ
B1 B2 B3 B4 เป็นวิวห้วยนะคะวิว lake view
วิวห้วยนี่มุมนี้ก็ สวยค่ะเนี่ยมันจะเห็นตรงนี้นี่
อ๋อมุมนี้เห็นเป็นมุมถนนเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะจะเห็นเป็นมุมถนน
มุมนี้ เป็นมุมถนนเลยที่ สวยๆอ่ะ
ใช่ค่ะที่เขาทำถนนคือแบบจะสวยมาก
มาอย่างนี้เลย โอ้ย
ใช่ค่ะ
เลิศมากแล้วก็ด้านหลังนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องแบบติดกับใครมันมองเห็นวิวเลย
ค่ะ
ใช้ได้เนาะ เพราะว่าทำเลที่บ้านหลังนี้คือเขาทำเลกว้างมาทางนี้ไงคะ ก็เลยโชคดีของคนที่จะอยู่ห้องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าจะเงียบแล้วก็ทำงานได้สบายด้วยนะตัวเอง
อันนี้คือห้อง B4 นี่คือห้อง B4 นะคะ
มันดี
B4 ก็วิวสวยมากเปิดมาแบบเปิดประตูเข้าห้องมาคือแบบวิวมันสวย
พี่กั้งพี่
อารมณ์เราก็ดีไปแล้วเนาะ
เมื่อกี้พี่กั้งเข้าไปในห้องอะบอกอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ร้อน
ใช่ค่ะ
อย่างเราไม่ได้เปิดแอร์แต่ลมมัน flow เนาะจากหน้าถึงหลังมันไม่ร้อนเลยนะตัวเองประหยัดไฟมากเลยอะไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้นสาม
ก็ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูชั้น3กัน
ห้อง Family เราจะมีอยู่แค่5ห้องนะคะ
การเดินขึ้นนะคะพื้นที่เลือกใช้ก็คือไม่ให้ลื่นนะเพราะบางที่
ใช่ค่ะกระเบื้องแบบกันลื่น
จะเอาแต่ความสวยนะคะแต่มันลื่นก็มีอันนี้ดูแลหมดทุกอย่างเขาบอกแล้วว่าเขามีประสบการณ์ในด้านก่อสร้างมากเลย มีการพี่ได้ยินเสียงหอบมีใครหอบไหมคะ หรือดิฉันใช่ไหม
นี่เลยอันนี้คือห้อง B4 ค่ะ
อันนี้เป็นวิ วชั้น3นะคะห้อง B4 ก็จะเห็นวิวที่สูงขึ้นสวยขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามดิฉันมาเลยค่ะ
ปลอดโปร่งขึ้น โปรขึ้น เห็นวิวเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ
ชัดมาก ถ้าสมมตินะน้องพีถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ยเราจะเห็นเวิ้งน้ำกว้างกว่าเมื่อกี้อีกนะชั้น 3 เนี่ยมันจะเป็นเวิ้งนู้นไปถึงเวิ้งนู้นเลยที่
ใช่ค่ะ จะมองเห็นกว้างใช่ค่ะ
จะแบบ จะแบบใช้ได้เลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากตอนนั้นก็มีร้านนั่งชิลๆด้วยนะคะ
ค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปหน่อยนึงเนาะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็กินข้าวแล้ว
ใช่ แล้วกระโดดข้ามรั้วไปได้เลยนะคะ
<laughs> ตรงนี้นะคะก็อาจจะ
ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเครื่องบินขึ้นอีกแล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้เราจะคอยดูเครื่องบินขึ้นกันใช่ไหมคะ
<laughs> ลูกเราก็จะแบบตื่นเต้นในการดูเครื่องบินขึ้นมากเลยนะคะ
แต่มุมนี้นะพี่ก้าวว่าถ้าย้ายมาอยู่ก็เสริมเก้าอี้เล็กๆเนาะกับโต๊ะเล็กๆมานั่ง
ใช่ ใช่เป็นโต๊ะกาแฟเนาะจิบตอนเช้า
ชิลๆใครชอบจิบกาแฟก็จะได้บรรยากาศ
ทำเป็นโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ
น้องพีถ่ายได้นะคะว่าเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานแทนจะเป็นซักผ้าอะไรอย่างนี้ได้
ใช่
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องชั้น
ชั้นสาม
3 B4
B น่าจะเป็น C
ใครสนใจ จะได้วิวที่ดี
C4 ค่ะ
C4 อ่ะอ๋อเมื่อกี้เป็น B
เป็น A B C
โอเค
ใช่ค่ะ
ชั้น 1 เราเรียกว่า A ชั้น 2 เราเรียกว่า B ชั้น
แล้ว B
3 เป็น C โซนนิ่งทางซ้ายมือเวลาหันหน้าเข้าตึกนะคะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายมือจะเป็น lake view ก็คือจะเป็นวิวของ
ใช่ค่ะโซนห้วยวังนอง
ห้วยวังนองนะคะก็มา
ชั้นสามชั้นสามนี่จะเห็นหมดทุกห้องค่ะชั้นสาม
อ๋อชั้น 3ชั้น
ใช่
3 รีบมาจองนะคะ เพราะว่าไม่ได้แค่1ถึง4แล้วนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ ได้ทั้ง
ได้ทั้งแถบเลยนะคะที่เป็นชั้น 3 จะบอกให้ว่ารีบมาจองเพราะไม่งั้นนะวันเดือนกุมภามีนาเนี่ยเต็มเต็มพี่ก้างว่าเต็มแน่ๆ
ได้ทั้งชั้นเลย ที่มองเห็น ใช่ค่ะ
ครับพักอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
ว่าการคอมเมนต์หน่อย
พักอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวดิฉันต้องเข้ามาใหม่นะคะ ดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ โอ้โห ที่นอนยี่ห้อใช่ค่ะบอส ที่นอนยี่ห้อมาก ลงทุนแบบสุดๆ ที่นอนนี้แบบว่ายี่ห้อนะคะ แบบ สุดยอดมากค่ะที่ยี่ห้อนี้
<laughs> ลมเย็นมากเลยนะ
ขอดูห้องน้ำหน่อยค่ะ น้องพีค่ะ ตัดภาพไปห้องน้ำให้หน่อยค่ะ เออ น้องนัทคะ มาเด้งตรงนี้แถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ให้ดูค่ะ ดูค่ะ ดูความแข็งแรง
มีความแข็งแรง
เธอก็จะแบบว่า <laughs> ออกอาการนิดนึง
ดูขนาดนั้นยังไม่ยุบเลยนะคะ
เด้งยังไงก็เด้งได้นะคะ
ห้องน้ำใหญ่มากสวยมาก
ขอดูห้องน้ำนะคะ ตอนนี้น้องพี pan ให้ดูแล้วนะคะ โอ้ยจะบอกให้มือกล้อง ฝีมือโปร pan นะคุณเข้ามาเลย
ใช่ค่ะมือนิ่งมาก
เข้าอยู่ยังไงนะคะน้องเหมียว
เข้าอยู่ก็สามารถ ติดต่อมาทางเราหรือว่าจอง
จองประกัน
ค่ะมี เดี๋ยวนะคะประกัน
ประกัน1 เดือนปะคะ
กัน1 เดือน
ประกัน1 เดือนล่วงหน้า1 เดือนแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
นะคะใช่ค่ะสัญญา3 เดือนไม่มีบอก
เดี๋ยวดิฉันช่วยดูนะคะ
ค่ะ
ประกัน 5,000 ค่าห้อง1 เดือน เข้าอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้ำไฟคนละ200น้ำคนละ 200
อ๋อประกัน 1 เดือน
ไฟหน่วยละ7 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่กังคิดว่ามัน work นะ work ทั้งทำเล work ทั้งตัวที่เรามารีวิวให้ดูเนาะ ก็คือเท่ากับเรามารีวิวแหละ มันโอเคมากเลยนะ ที่ได้ เฟอร์นิเจอร์แบบดีอย่างนี้ แล้วก็ที่เจ้าของแบบ เล็งเห็นถึงความที่ลูกค้ามาอยู่แล้ว มันไม่ได้ feel อพาร์ตเมนต์ทั่วไปนะ มันแบบ up ขึ้นมาเกรดนึงอ่ะเหมือนโรงแรมเลยแหละใช่ใช่ใช่
เป็น feel โรงแรมเลยค่ะ feel โรงแรมเลยเป็น feel โรงแรม
feel โรงแรม โรงแรมดีๆนี่เองแหละตัวเองมันใช้ได้เลยนะน่าพักน่ามาพัก
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็สวยเนาะพอมาแล้วเปลี่ยนใจได้ไหมคะเปลี่ยนจากจอง B2 เป็นจอง B เป็น
พี่เหมียวจะจองห้องนี้ใช่ไหมคะ
C4 ได้ไหมคะ
โอเคค่ะดิฉันอนุมัติ
อนุมัติการจองแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ดูสิคะแบบโซ
แบบใช่ค่ะนอนอยู่ตรงไหนก็มองเห็นวิวน้ำทั้งนั้นเลย
ฟา ใช่นี่คุณน้องพีมาดูวิวตรงนี้ที่นอนคุณน่ะคุณนั่งตรงนี้คุณก็ยังเห็นวิวตรงหน้าต่างเดี๋ยวฉันหลบให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูนะวิวหน้าต่างเนี่ยจากที่นอนมาโซฟาใช่ไหมคุณจะเห็นเลยว่าแบบ มันใช่เลยอ่ะชั้น 3เนี่ยคุณรีบมาจองกันเลยดิฉันบอกเลยว่าถ้าคุณมาช้าคุณจองไม่ทันแน่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ห้อง Studio นี่นะคะราคาเริ่มต้นแค่4,300เองนะคะถูกมากแล้วดูวิวสิคะคุ้มกับราคามากเลย
ราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านนะคะ
ใช่ค่ะ
หาไม่ได้แล้ว
ราคาหลักพัน คุ้มมากราคาเริ่มต้นแค่4,300คือแบบถ้าแบบจ่ายสัก3,500
นะคะ ถูก
4,000มาเพิ่มอีก300ได้แบบของให่ม่ด้วยแล้วก็ได้วิวดีด้วย
ใช แล้วคุณได้ทั้งตู้เย็นได้ทุกอย่างเลยเอาถ้าคุณแบบว่านี่คุณเพิ่มได้แค่ไมโครเวฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วค่าไฟค่าเฟยค่าน้ำก็ไม่ได้แพงมากด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยโอเคมากเลยนะคะดิฉันแนะนำค่ะดิฉันแนะนำเป็นไงคะน้องเหมียวเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงไหนอีกไหมคะแบบว่าที่จอดรถ
เดี๋ยวถ้าแบบลูกค้าไม่เชื่อเราไปดูฝั่งนู้นไหมคะว่าคือแบบชั้นสามนี่มองเห็นวิว
โอ้ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งขวาแต่แพนที่จอดรถก่อนน้องพี
เลควิวทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
ที่จอดรถกว้างมากคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะถ้าจอดไม่พอนู่นค่ะตรงถนนก็มีนิดหน่อย
ถนนเข้าก็กว้างมากค่ะ
กว้างค่ะคุณไม่ต้องเบียดเสียดยัดเยียดกับใครเลยดูสิคะนี่ตอนนี้เรากำลังก่อสร้างอยู่นะคะเดี๋ยวจะมีที่จอดรถมีร่มไม้นู่นนั่นนี่น่ารักน่ารักให้คุณนะคะเดี๋ยวจะมีทั้ง
เดี๋ยวเราจะทำหลังคาจอดให้อยู่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะโอ้เราจะมีทำหลังคาให้ด้วยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะโอ้ยดีมากเลยค่ะเลิศ ดิฉันคงอยากมาอยู่เองแล้วนะคะ
เนาะใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาเป็นรอบที่สี่เดี๋ยวจะจองทุกชั้นละค่ะ
<laughs> จองให้ใครล่ะ
จองนอนเองนอนห้องละวัน
จองนอนเอง เวลากลับถึงบ้านไม่ได้
ใช่ค่ะไปทำอะไรคะไปทำอะไรถึงกลับเข้าห้องไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้คะ
นะคะนี่อ่ะ
อันเนี้ยห้อง
พี่ให้ดูวิว
ค่ะใช่ค่ะให้ดูวิวนะคะให้ดูวิว
นะคะทุกห้อง ให้โชว์จริงๆ
ค่ะ
ดูกันจริงๆว่าทุกห้อง
เห็นวิวแม่น้ำ
ได้วิวหมดเลย
เอ๊ะไม่ใช่แม่น้ำ
เล็ก
ห้วย
ห้วยอ่ะห้วย
เห็นวิวห้วยหมดไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะ
กล้องน้องพีเขาดี กล้องน้องเหมียวเขาดี
<laughs>
สวยเนาะสวยไหมคะช่างภาพ สวยช่างภาพก็บอกว่าสวยนะคะเนี่ยทางเดินก็ไม่ได้เบียดเสียดนะคะคือทางเดินก็กว้าง นะคะ คือมันเป็น sea view จริงๆนะคะก็เป็นชั้น3นี่แหละมันจะเห็นวิวมากๆเลย ออกมาข้างหน้าก็ยังเป็น sea view นะคะวิวก็ดีนะคะแล้วก็ มีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะสำหรับคนที่กำลังดูเราอยู่ประมาณแสนกว่าคนเนี่ยค่ะโอ้ยเลิศมากค่ะ
โอ้วันนี้คนดูเยอะมาก
คนดูเยอะมากนะคะแบบว่า ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ ผู้ช่วยนะคะโอ้ยคุณบอสบอกว่าห้องน้ำดูแพงมากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลิศมากนะคะ
เห็นวิวทุกห้องนะคะเรายืนยันได้
คุณ ยา นิ
ยานิกา
ตา
ยานิกา ยานิกา
พี่กั้งขอโทษนะคะถ้าอ่านชื่อผิดนะคะขอดูห้องน้ำหน่อยเมื่อกี้เราให้ไปดูไปแล้วนะคะ
ดูไปแล้วนะคะจ้ะ
ห้องน้ำเรา luxury มากๆนะคะบอกเลยว่า ที่นี่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เหมือนโรงแรมเลยเรียกได้ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์กึ่งโรงแรม
กึ่งโรงแรมใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าบางโรงแรมก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยอะพูดตรงๆ
ใช่ค่ะเรา service ให้ทุกอย่างด้วยนะคะเรามีแม่บ้านทำความสะอาดให้เดือนละ1
ใช
ค่รั้งมีน้ำดื่มกรองเครื่องกรองอย่างดีบริการให้ฟรีค่ะ
โอ้
แล้วก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ย โอ้ เลิศ
ก่อนประตูเข้ามาเนี่ยจะมีคีย์การ์ดประตูก่อนเข้าอาคารจะเป็นคีย์การ์ด
บ่ได้ยินเสียง
ปลอดภัย
ใช่ค่ะแล้วก็พอมาระบบห้องถึงจะเป็นกุญแจใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็มีความปลอดภัย
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามีคีย์การ์ดก่อนเข้า
มีใครเผลอปิดไมค์ไหมครับ
มีปิดไมค์แล้วเสียงไม่เข้า
เพราะว่าน้องพีให้เราอยู่ข้างนอกเลย
มีอยู่เด้ อืม
เมื่อ
อ๋อ
เพิ่มเหรอ
กี้พี่ต้องเพิ่มเสียงไหม
ไม่ ต้องเพิ่มครับ
โอเค
มีอยู่นะ
โอเคเนาะ
เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกมันก็จะเสียงก็จะเป็นอย่างนี้
เสียงก็จะน้อยไป
ก็เอาเป็นว่านั้นตอนนี้ก็ C6 แล้วเนาะ C7 C8 C9 เนี่ยพี่ก้างก็จะพาดูนะคะว่า มันทุกห้องอะสำหรับชั้น3เหมือนที่เหมียวบอก
ใช่ค่ะ
เสียงหายไปสองเสียง
เฮ้ยแต่พี่ก้างชอบห้องนี้อ่ะหัวมุม
ห้องนี้ ห้องนี้พี่กั้งก็จะแบบมีไฟแสงสีนิดนึงนะคะตอนกลางคืน
เดี๋ยวดิฉันขอเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
ที่จะถาม คนที่ดูอะไรครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
คนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะเพื่อนๆคะตอนนี้เสียงพี่ก้างได้ยินไหม
บ่มีเสียง
ได้ยินเสียงพี่กั้งไหมคะ
ได้ยินเสียงพี่ก้างไหมคะพี่เหมียว
เสียงยินบ่
บ่ครับบ่ได้ยิน
ได้ยินไหมคะเสียงพี่ก้างพี่เหมียวโอเคไหมคะ
เสียงหาย
ตอบพี่ก้างหน่อย
โอเค เดี๋ยวพัก แป๊บนะครับ พอดีเสียงหายครับ ขอออกจากตรงนี้
เสียงเป็นเสียงฝนเลยนะคะฝนตกใช่ไหมคะ
เสียงหาย
หมุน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 
ห้อง
เราไปเลย
เมียวห้องนี้กลางคืนก็จะได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะเสียงเพลงเบาๆใช่ค่ะ
เราก็ต้องบอกเขาเนาะ ว่าตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้จะมี
ใช่
แบบนี้
อืม
แต่ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนก็น่าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ก็ปิด5 ทุ่ม
ช่วงโควิดเนาะ
อันนี้เหมียวก็ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านอะไรเนาะเหมียวก็ไม่เคย
สลับเหรอ
ใช่ ก็เป็นนั่งชิลเป็นร้านอาหารเป็น
เสนอสำหรับอพาร์ตเมนต์นะคะที่เป็น service อพาร์ตเมนต์ซึ่ง เป็นตัวเลือกให้กับ ผู้ที่ทำงานใกล้ๆแถวนี้
ใช่ค่ะ
นะคะอยากเดินทางสะดวกสบายแล้วก็อยู่ห้องที่สบาย
ใกล้สนามบินใกล้โรงพยาบาลใกล้ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ
ดู ค่ะ ใช่ ใช่ใช่โรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ทำงานอยากจะมาพักตรงนี้ พี่ก้างว่ามันโอเคมากเลยไปวิ่งไปออกกำลังกายไปอะไรไปหาของกินได้หมดเลยนะคะ
ใกล้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ น้องเหมียวฝากด้วยค่ะ
สุดท้าย ฝากค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามพวกเราทีมงาน Wanwarin นะคะทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Wanwarin Market Place YouTube หรือว่าเป็นอุบ
บ้านเลขที่ดินอุบล
ลราชธานี
Wanwarin นะคะ
วันวรินทร์นะคะแล้วก็ตามทีมงานเสื้อเขียวๆขาวๆของเรานี่ได้เลยนะคะติดตามช่องทางก็วันนี้เหมียวกับพี่ก้างนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ พี่ก้าง ค่ะ อย่าลืมถ้าชอบ EP ของพวกเรานะคะ
กดไลค์กดแชร์
Channel ของเรากดไลค์กดแชร์ไปได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเช่าอพาร์ตเมนต์นี้อยากจะรู้ข้อมูลติดตามสอบถามจากพี่เหมียวพี่ก้างพี่พีทุกคนที่เป็น Wanwarin ได้เลยนะคะตอนนี้อยากจะต่ออยากจะจองอยากจะอะไรก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมกด
ใช่ค่ะ
Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณน้องเหมียวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณพี่ก้างค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้พี่ก้างเนาะ